ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ ขอบคุณพี่ๆทีมงานแล้วก็คณะอาจารย์ทุกคนด้วยนะคะ
ผมรู้สึกว่าผมได้พัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นเยอะ แล้วก็ได้คำปรึกษาคำแนะนำจากรุ่นพี่ที่นี่ดีๆ อย่างหลาย ๆ คน ได้คำแนะนำที่ใช้ในการดำเนินชีวิต แล้วก็ใช้ในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นการต่อยอดสิ่งต่างๆให้ผมพัฒนาตัวเองได้มากขึ้น
สำหรับค่ายนี้นะครับคือจะเด่นอันโดดเด่นตรงที่ได้ลงมือทำด้วยครับ ซึ่งค่ายอื่นที่ผมเคยไปอบรมมาก็จะส่วนใหญ่จะเป็นแค่การเขียนโปรแกรมนะครับ ไม่ได้ลงมือทำเท่าไหร่ครับ แต่ค่ายนี้คือได้ลงมือทำได้จับอุปกรณ์จริง ๆ นะครับผม
ในส่วนของมัธยมปลายนะครับ ผมคิดว่าการเก็บพอร์ตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ คือนอกจากการเรียนที่เรียนในห้องเรียนเนื้อหาต่างๆเนี่ย ผมว่าพอร์ตเนี่ยมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้มีโอกาสเอ่อเป็นทางเลือกในการเข้ามหาลัยด้วยครับ และนอกจากนั้นก็เป็นการเตรียมตัวที่ความพร้อมความหัดต่างๆ พัฒนาตัวเราให้พร้อมในระดับต่อไปแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆครับ
สามารถนำความรู้ที่ได้จากการทำเวิร์กช็อปนี้นะครับ สามารถต่อยอดได้ในระดับมหาลัยครับ หรือนำไปเป็นแนวทางการหาความรู้ได้ครับ เพื่อศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจ แล้วก็ต้องการที่จะมุ่งหน้าไปเรียนในอนาคตได้ครับ
รู้สึกว่าการทำงานกันเป็นทีมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมที่พอเราโตไปเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตแล้วเนี่ยเวลาไปทำงานเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วนะครับผมผมว่าไม่มีบริษัทสำนักงานไหนนะครับที่ทำงานคนเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยการฝึกทำงานเป็นทีมตั้งแต่เนิ่นๆไว้เนี่ยก็ย่อมได้ใช้จริงแน่นอนครับ
ขอบคุณทางสจลมากนะครับ ที่จัดกับทาง iMake นะครับ ที่จัดโครงการดีๆอย่างนี้ให้พวกผมได้เข้าร่วมนะครับ เป็นการเก็บ portfolio ที่ดีเลยอย่างหนึ่ง แล้วก็ได้มาพัฒนาตัวเองอย่างที่เพื่อนๆว่านะครับ ในการพัฒนาศักยภาพของเรา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการทำงานเป็นทีมหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ
ก็รู้สึกว่าไม่ผิดหวังเลยนะครับผมที่เลือกที่จะมาทำโปรเจกต์กับโครงการนี้ครับผมแล้วก็รู้สึกเสียดายแทนคนอื่นเลยนะครับที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เข้าร่วมโครงการนี้เยอะๆครับผม